Hello สวัสดีนะครับผมอยู่กับสงกรานต์นะผมผู้ชมนะฮะเรามาเล่น Minecraft ชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบแปด กันต่อนั่นเองเนาะภายในวันนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือแบบผมได้ไปบุก Nether Fortress มาเนาะก็เลยแบบได้ Nether Wart มาได้ Blaze Rod อะไรนิดนึงมานะฮะแล้วก็คือแบบนี่ก็เป็นซากทรัพยากรที่ผมไปบุก Nether Fortress มาเนาะและในบ้านอันเล็กๆของผมนี่นะฮะผมก็ได้เอาของมาตกแต่งนิดนึงเป็นแบบเอ่มแบบธีมของ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นธีมของเอ่อ Lush Cave นั่นเองแล้วก็เลยเอามาตกแต่งนิดนึงให้มันมีสีสันหน่อยนึงนะฮะส่วนด้านนอกบ้านตรงนี้ ผมได้หาต้น spruce มาปลูกเนาะแล้วก็หาเบอร์รี่มาปลูกปลูกฟาร์มแครอทและฟาร์มมันฝรั่งตอนนี้นะฮะเอ่อแล้วก็แล้วก็ทำฟาร์มปลูกไผ่นิดนึงทำที่หมักปุ๋ยที่เผาของอัตโนมัติเผา enchant นะฮะแล้วก็นี่ cocoa bean ด้วยอะแล้วก็ประตู Nether เนาะให้วันนี้ภายในภายในวันนี้นะฮะเราทำอะไรกันภายในวันนี้นะฮะเราจะไปลากของเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เราจะพา NPC มาบ้านเรานั่นเองเนาะโอเคครับไปเราตอนนี้คือผมได้ทำทาง Nether ไป villager เรียบร้อยแล้วพี่พี่จดพิกัดไว้หรอใช่ครับผมจดพิกัดเอาแคปรูปไว้เนาะโอเคปะ ทุกอย่างเตรียมการไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ใน Nether ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเรามานำทางตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นทางที่ผมทำไว้เชื่อมกับหมู่บ้าน NPC พอดีเนาะผมก็ได้เตรียมของมาแล้วจะมาลักพาตัว NPC กลับไปบ้านเราของเรานะฮะตอนนี้นะฮะรู้สึกว่ามันจะใกล้เช้าแล้วทุกคนเราว่าเรามาเตรียมวางรางรถไฟกันเลยดีกว่าเนาะโอเคด้านหน้าตรงนี้เราขุดดินออกให้เปลี่ยนดินไปยังเปลี่ยนดินเป็นเปลี่ยนอันเนี้ยเป็นก๊าซขาดไปยังเป็นดินนะฮะต่อรางรถไฟมาเลย NPC ตื่นเร็วลูก NPC ตื่นหน่อย ใกล้มันจะมันเช้าแล้วนะพวก อ่าใกล้ตื่นละหันหัวอย่างนั้น จืบตอนนี้ก็เช้าละวันที่สามสิบสี่ ฮัลโหลตื่นหน่อยตื่นเร็วๆพวก NPC คุง wake อะไรอ่ะโอเค wake เขาฮะ โอเคตัวแรกเลยมันเลย อ่าฟึบเออ ลากเขาอย่างนี้แล้วกัน เข้าประตูเข้าประตูด้วยกันนะ NPC ไปไปบ้านอันแสนอบอุ่นของพวกเรา ชืบ อย่างงี้ อืดอย่างงี้เข้าประตูจากนั้นก็ขุดออกแล้วเขาจะเด้งเข้าประตูทันที เข้าดิเออ เข้าประตู ฟึบ เข้าประตู เออ ตรงนี้จะเป็นแค่ฟาร์มขยายพันธุ์เฉยๆนะ ฟาร์มโกเลมเราจะทำใน part ต่อๆไปเนาะ โอเคปะ โอเค ตรงนี้เราเจอความสูงระดับนี้อ้างอิงแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้ละกันนะ เราก็ปูพื้นเลย แล้วก็ตรงนี้ อ่า ศูนย์กลางคือสี่บล็อกเนาะ โอเคฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้เป็นน้ำ โอเค แป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง เอ้ย นี่มันห้าละ ตรงนี้จะ ไอ้ตรงที่ผมเว้นไว้นี่จะเป็นน้ำนะทุกคน อย่างนี้ เราจะปูแบบนี้ อ่ะ ล้อมไปเลย ชึบ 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 โอเค ตรงนี้ไม่ต้องล้อม ตรงนี้ปิดไว้ ตรงนี้ไว้อย่างนี้ ผมว่าผมทำถูกป่ะเนี่ย น่าจะถูกแหละ ไม่น่า ไม่น่ามีอะไรตรงไหนเกิน ใช่ไหม น้องน่าจะถูกแล้วมั้ง ปักท็อตฮะ อ่า อันนี้สี่บล็อก โอเค นี่สี่บล็อก อันนี้ อันนี้ก็ได้ละสี่ สี่บล็อก โอเค อันนี้ก็สี่บล็อก อ่าฮะ ตรงนี้เราอุดแป๊บหนึ่ง ล้อมแบบนี้ โอเคฮะ อย่างนี้ ตรงนี้วางอย่างนี้ แล้วก็วาง trapdoor ให้มันตรงกับศูนย์กลางหน่อย อย่างนี้ อ่ะ ตรงวาง จริงๆมี เอ็ม ซี แค่สองตัวก็พอ แต่ให้มีประสิทธิภาพก็สี่ตัว แต่ผมเอาสองตัว เพราะผมขี้เกียจลากมาเพิ่มนะฮะ ทีนี้แล้วก็อันนี้ เรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็ทำปลูกผักอย่างนี้เลย โอเค เรายังไม่เสร็จ ทั้งหมดนี้เรายังไม่เสร็จ เอาขึ้นหน่อย จึ๊บ โอเค โอเคฮะ ลงไปด้านล่าง ตรงนี้เราวางเตียงให้ครบทุกแนวเลย ยิ่งเตียงเยอะยิ่งดี อ่า ไม่พอ พอไหมเนี่ยทุกคน โอเคเพียงพอฮะ เตียงพอ ทีนี้ก็ล้อมตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ขุดออก เอาล่ะ ทีนี้ก็ลากคอย NPC ขึ้นมาเลย นั่นแหละ แค่นี้แหละทุกคน ก็แค่เนี้ย เออ ทีนี้มันก็จะ Minecraft Furnace ทำงานเหมือนหัวรถจักรไอ้น้ำเลย เป็นไม่ดิมันคือหัวรถจักรไอ้น้ำค่ะทุกคน ฟึบ ฟึบ เออไม่ใช่ ฟึบ ใช้ pickaxe นะ อย่าใช้ดาบ ฟึบ แต่พวกนั้นปล่อยมันไว้ เราไม่อยาก เราไม่อยาก เราไม่อยากให้ NPC เราหลุดมาฮะ นี่เรียบร้อย NPC ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็โยนข้าวให้เขา นี่ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบฮะ ตรงนี้เราต้องทำทำที่รองให้ด้วย นี่ต้องปักท็อตด้วยแป๊บนึง ปักท็อตด้วยฮะ ตรงนี้ระวังน้ำได้เลย เงียบ ไหลมาตรงนี้เนาะ โอ้ยเนาะ ขุดแป๊บนึง ขุดฮะ โอเค ใก <gasps> ล้เสร็จแล้วทุกคน โอเคฮะ ทีนี้ก็ขึ้นลงมาด้านบน ขึ้นไปด้านบน ตรงนี้ขุดออกเลย บล็อกพวกนี้ ขุดออก อันหนึ่งนะ ทำรางน้ำแป๊บ NPC ถ้าเกิดมันเกิดลูกแล้วมันจะมันจะไหลน้ำมันจะตกลงมันจะมันจะเอาง่ายๆเลย NPC ตรงนั้นผสมพันธุ์ใช่ปะมัน NPC ลูกมันจะเห็นเตียงอยู่ตรงนู้นพอเตียงตรงนู้นเสร็จมันจะแบบมันจะมันจะตกลงมาด้านล่างตรงนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นตรงนี้ก็จะกลายเป็นข้อเออไม่ใช่ไม่ใช่จะกลายเป็นแหล่งแหล่งอาศัยของ NPC นะฮะและก็คือแล้วก็คือมันต้องอาจใช้เวลานานนิดนึงเนาะไม่ใช่นานนิดนึงเดี๋ยวมันใช้เวลาโคตรนานเลยกว่า ต้องใช้เวลาสักระยะนะถึงจะแบบถึงลูก NPC จะออกมาเนาะเพราะแต่ก็แล้วก็เป็นว่านะผมจะ เอ เอฟ เค ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกอีกอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเอาไว้ว่านะผมสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมเนาะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันผู้ชมนะฮะ ก็คือแบบวันนี้เหนื่อยมากๆเลยเนาะกับการย้าย NPC มาแล้วมาทำฟาร์ม villager เนี้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ